สวัสดีครับ ผมตู่เกรียงศักดิ์แสนสำโรงแชมป์ GS Trophy Qualifier Thailand ปี 2022 ครับ รู้จัก GS Trophy ได้จาก เพื่อนๆที่ขี่ด้วยกัน และเขาเห็น สิ่งที่เรา ชอบทำเขาเลยแนะนำกิจกรรม GS Trophy สิ่งแรกที่เราได้ยิน เฮ้ย มันคืออะไร GS Trophy มันคืออะไร ผมต้องขอย้อนกลับไปในส่วนของที่มาที่ไปก่อน ก็คือ ผมเริ่มขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสัก2 ปี ด้วยความที่เห็นพี่ชายเนี่ยขี่มาหลายปีเขาก็เอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเที่ยวไปกางเต็นท์นะครับขี่ไปต่างประเทศ นะครับแล้วก็เห็นภาพสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อนที่เขา มีการเอารถเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆนะครับมีรูปภาพที่มัน challenge มีความท้าทายมีความสวยงามของเส้นทางด้วยนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆด้วยเกิดความหลงรักขึ้นมาว่าเฮ้ย เราก็ชอบแบบนี้นี่ในเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเลือกรถมานะครับเป็น GS เหตุผลที่เลือก GS ณวันนั้นคืออย่างที่บอกคือ ภาพสื่อที่เราเห็นน่ะคือ GS มันไปได้หลากหลายภูมิประเทศไปได้หลากหลายสถานที่นะครับรวมถึงพี่ชายเองก็ใช้ GS อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลือกมาเป็น 1250 GSA เลยไซส์ใหญ่พร้อมลุยถังน้ำมัน 30 ลิตร Adventure นะครับ ไปเลยนะครับไปเที่ยวเลยนะครับผม แล้วก็พอเราเริ่มเที่ยวเนี่ย ผมก็เริ่มมีไอเดียว่า เฮ้ยการเราไปแคมปิ้งอย่างเงี้ยผมอยากจะเก็บเรื่องราวการเดินทาง ของผมและพี่ชายเก็บไว้ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยไปในสถานที่นี้นะครับเราก็เริ่มมีการถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเก็บปุ๊บ เราก็เริ่มเอามาลงในส่วนของ ช่อง YouTube นะครับเราก็เริ่มทำช่อง YouTube ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยเพราะว่าเราอยากจะมีวิดีโอการท่องเที่ยวของเราเนี่ยไว้ดูตอนที่เราขี่รถไม่ได้แล้วเราขี่รถไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ พอเราเริ่มถ่ายเราก็เริ่มอยากไปสถานที่ที่มันมีความ challenge ที่คนอื่นเขาไปแล้วเขาเอารูปหรือว่าเอาอะไรมาลงกัน แต่ว่าเวลาที่เราไปกันจริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ มันเหนื่อยมากเลย มันพอเข้าเส้นทางออฟโรดเนี่ยมันขี่ยากมากเลยนะครับ ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตอนนั้นนะครับ การที่เราจะขี่รถได้ดีเนี่ยเราต้องรู้จักตัวรถ แล้วก็รู้วิธีที่จะควบมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง จากความอยากรู้นี่แหละเราจึงต้องมีการหาข้อมูล ต้องมีการไปเรียนนะครับไปเรียน ในส่วนของ จุดเริ่มต้นของการเรียนหรือว่าไปเรียนที่ไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผม จะเล่าต่อให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ผมจะขอย้อนกลับมาตรง กิจกรรม GS Trophy ก่อนว่า ผมรู้จัก GS Trophy ก็คือจากการที่เรา ขี่แล้วไปเที่ยวรูปแบบการเที่ยวของเราเนี่ยมีคนมาแนะนำว่า ถ้าเราอยากจะ challenge ตัวเอง อยากจะ challenge การใช้ GS เนี่ยนะครับ BMW Motorrad เนี่ยเขามีกิจกรรม GS Trophy ที่ให้โอกาสนะครับคนที่ใช้ GS จริงๆให้โอกาสคนที่ใช้ GS จริงคุณต้องครอบครอง GS จริงๆนะครับผม มีสิทธิ์สมัครเข้าร่วมแข่งขัน รางวัลที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้เป็นตัวแทนนะครับในกรณีที่คุณชนะคุณจะได้เป็นตัวแทน ของประเทศไทย ไปแข่งในระดับ international นะครับผมไปแข่งต่างประเทศเลยนะครับ พอเรารู้อย่างนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเรา ยังไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปแข่งที่ไหนแข่งอะไรยังไงนะผมเรารู้แค่ว่าเฮ้ย GS Trophy เนี่ยอย่างแรกที่รู้เลยอ่ะ ไม่ใช่เป็นการแข่งจรวดไม่ใช่เป็นการประลองความเร็วนะครับผม อย่างแรกที่เรารู้ตอนนั้นเลยคือมันเป็นเรื่องของทักษะ นะครับทักษะ แต่สิ่งที่ผมรู้ณตอนนั้นกับก่อนแข่งเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นคนละ หน้ามือกับหลังมือเลย นะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าจะแข่ง GS Trophy เนี่ยผมจะต้อง full lock ให้ได้วงที่แคบที่สุด4เมตร80ให้มันลีนลดลงไปให้เยอะที่สุดนะครับนั่นคือความคิดตอนนั้นนะครับแต่เดี๋ยวความคิดมันจะต้องเปลี่ยน กลับมาที่ กิจกรรม GS Trophy ว่า ทำไมถึงอยากเข้าร่วมต่อนะครับ ด้วยเห็นที่เหตุผลที่ว่า เฮ้ยเราก็อยากจะ challenge ตัวเองนะครับเพราะเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้ GS แล้วก็ ทุกๆคนเนี่ย ก็มีโอกาสไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเราก็ ตั้งปณิธานนะครับผม ไว้เลย ตอนที่เราตัดสินใจได้ว่าเราจะลงแข่งน่าจะเป็นช่วงสักก่อนประมาณ ประมาณสัก ปีหนึ่งนะครับผมประมาณสักปีหนึ่งก่อนมีงานแข่งขันนะครับ ว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันให้ได้แล้วก็ จะต้อง เป็นแชมป์ให้ได้ไม่ว่าจะต้องลงแข่งอีกกี่ครั้งก็ตาม นั่นคือ ปณิธานและความมุ่งมั่นณตอนนั้นเลยทีเดียว
Fortunate than I have been told. Now that I found your heart of gold.